สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ผมมีการทดลองสนุกๆมาให้ชมกัน จะมาทดสอบ MOSFET 3 รูปแบบกับ Inverter ขนาด 1,000 วัตต์ เราจะทดสอบดึงโหลดที่ 1,000 วัตต์ต่อเนื่อง มาดูกันว่า MOSFET แต่ละชุดเนี่ยอันไหนจะรอดและอันไหนจะระเบิดนะครับ โดยโจทย์มีอยู่ว่าเราจะใช้หม้อแปลงตัวนี้ดึงโหลดจากวงจรชุดนี้ ก็คือเป็นวงจร Inverter Pure Sine Wave ที่มีขายตาม Lazada Shopee ทั่วไป เดิมทีเขาจะใส่ MOSFET เบอร์ HY4008 มา สเปคตาม Data Sheet เนี่ยทนแรงดันได้ 80 โวลต์ 200 แอมป์นะครับ เราจะดึงโหลด 1,000 วัตต์ต่อเนื่องแล้วรอ MOSFET ร้อนจนถึง 100 องศาแล้วเราจะหยุดการทดสอบ หรือว่า MOSFET ระเบิด เราก็จะหยุดการทดสอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทนร้อนได้กี่นาที หรือว่ามันจะระเบิดก่อน ต่อมาก็คือเป็นตัวนี้ MOSFET ที่เราเตรียมมาเป็นชุดที่ 2 ก็คือ MOSFET เบอร์ IRFP 4468 ตัวเนี้ยสเปคตาม Data Sheet ทนแรงดันได้ 100 โวลต์ 195 แอมป์นะครับ หลังจากที่ทดสอบตัวนี้ผ่านไปแล้ว เราก็จะใส่ตัวนี้ไปแทน ส่วนชุดสุดท้ายก็เป็นตัวนี้ นี่ผมเขียนไว้เลยเป็นของปลอม ก็คือเบอร์นี้แหละนะ 4468 แต่มันเป็นของปลอมผมทุบดูแล้ว ขนาดชิปด้านในเล็กนิดเดียวเองนะครับ เราจะเอามาทดลองดูว่าถ้าเป็นอะไหล่เกรดปลอมเนี่ย มันจะสามารถใช้งานได้ไหมก็จะเป็นการตอบคำถามหลายคอมเมนต์ที่เคยคอมเมนต์มาว่าของปลอมก็ใช้งานได้เหมือนกันแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเค ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อบอร์ดเข้าหม้อแปลงเป็นที่เรียบร้อย ป้อนไฟเข้าเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาทดสอบ on board ดูปุ๊บ นี่ เปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่ตอนนี้บอร์ดทำงานมีไฟติดนะครับ นี่สัญญาณ sine wave ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ มีแรงดันออกที่ 224 โวลต์นะ ทีนี้เราจะมาทดสอบจ่ายโหลดที่ 1,000 วัตต์ต่อเนื่อง มาดูกันว่ามันจะทนได้กี่นาทีก่อนถึง 100 องศา เราจะใช้ตัวนี้วัดอุณหภูมิไว้ด้วยนะครับ โอเค ปึ๊บ อ้าว โอเค บอร์ดตัดเมื่อกี้ นี่ติดแล้ว นี่ โหลดที่ 1,000 วัตต์ต่อเนื่องนะครับ อ้าวลืมจับเวลา นี่ อ่ะ ไม่เป็นไร ช้านิดหน่อย นี่โหลด 1,000 วัตต์กินกระแส 4.4 มาดูอุณหภูมิ โอ้ย เริ่มร้อนแล้ว แต่ร้อนตัวเดียว นี่ 50 องศาเข้าไปแล้ว แปลกที่ทำไมมันร้อนตัวเดียวนะ เอาแล้ว 50 องศาแล้ว เพิ่งจะผ่านไป 10 กว่าวิ เอาละ เอาละ 55 อ่ะ ยังอยู่ ยังไม่ระเบิดนะครับ ดูดิ เริ่มมี อุ่นๆ ทนได้อยู่นะ 1,000 วัตต์ 48 โวลต์ นี่ ยังไม่ตายนะ 50-60 องศาแล้ว โหลดยังอยู่ที่ 1,000 วัตต์ต่อเนื่องนะครับ sine wave ยังปกติ คลื่น output ยังปกติ ตอนนี้เริ่มร้อนขึ้นมา พอสมควรนะครับ เราจะหยุดที่100 องศานะ ตอนนี้ปาไปเอา อะไรร้อนกว่า MOSFET ซะอีก busbar ร้อนกว่า MOSFET โอเค65ตอนนี้ผ่านไป1 นาทียังไม่มีอะไรระเบิดนะครับ นะยังอยู่ นี่ตอนนี้ยังอยู่68 69แล้วจะ70แล้ว นาทีกว่านาทีครึ่งโอเค ไม่ธรรมดานะเนี่ยบอร์ดตัวเล็กๆสามารถขับโหลด1000 วัตต์ต่อเนื่องได้ใครจะเอาไป โมเป็น Inverter เนี่ยได้สบายๆแต่ต้องเป็นระบบ48นะถ้าระบบ12 โวลต์มันจะร้อนกว่านี้เยอะเนื่องจากกระแสมันจะกินเยอะกว่านี้นะครับ เริ่ม70จะ80 องศาแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านไป3 นาทีกว่านะครับตอนนี้ heatsink เริ่มจับไม่ได้แล้วร้อนจีเลย เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันนี่85 องศา เห็นไหม3 นาทีกว่านะครับ85 องศาแล้ว ตอนนี้ผ่านไป5 นาทีกว่านะมาดูอุณหภูมิ MOSFET 97 เข้าไปแล้ว ตอนนี้นะครับ heatsink เนี่ยจับไม่ได้เลยร้อนมาก97จะ98แล้ว ดูว่ามันจะระเบิดก่อนไหม5 นาทีผ่านไปโหลดต่อเนื่องนะครับ1000 วัตต์เหมือนเดิมนะ นี่ ก็ขึ้นมา900 กว่านะครับก็ตีเป็น1000 วัตต์นั่นแหละนะ6 นาทียังรอดนะ99 100พอดีโอเคจบ หยุด ปิด ครบ100 องศาที่6 นาที 15 วินาทีนะครับ MOSFET รอดไม่ระเบิดนะโอเคก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยโอ้ heatsink เนี่ยถือ ร้อนจีเลยจับไม่ได้เลยนะครับกล้องจับความร้อนเนี่ยมันจะโฟกัสเฉพาะจุดที่ร้อนกว่านะมันจะเห็นความร้อนแต่ จุด MOSFET เห็นไหม โอ้โหเหลืองอร่ามเรืองรองนะครับส่วนหม้อแปลงนี่ก็ร้อนเหมือนกัน 50-60 องศาก็ปกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าแปลกใจนะ MOSFET ยังอยู่ดีไม่ระเบิดนะครับถ้าติดพัดลมให้หน่อยเนี่ยลากโหลด1000 วัตต์ได้เลยบอร์ดแค่นี้ แต่ก็ย้ำอีกทีเป็นระบบ48นะครับถ้าระบบ24ไม่น่าจะรอด24หรือ12เนี่ยไม่น่าจะรอดถึงตอนนี้มันจะกินกระแสเยอะกว่านี้ความร้อนจะขึ้นเร็วกว่านี้นะครับโอเคต่อมา เราจะเปลี่ยน MOSFET มาใช้ MOSFET ตัวนี้แล้วเรามาดูกันว่ามันจะร้อนเร็วหรือช้ากว่าตัวเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยน MOSFET ใส่เบอร์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว IRFP 4468 ตาม Data Sheet ก็คือทนแรงดันได้100 โวลต์ทนกระแสได้195 แอมป์ตัวนี้เป็นของแท้นะ 4468 ส่วนตัวสุดท้ายอันนี้เป็น 4468 เหมือนกันแต่เป็นของปลอมนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะ โอเคตอนนี้ก็ต่อเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เริ่มกันเลยเปิดเครื่อง ปุ๊บ นี่ โอเคทำงานแล้วนี่มีเอาพุตออกโอนออกก็เหมือนเดิมเราไม่ได้ทำอะไรใหม่เปลี่ยนแค่ MOSFET โอเคเริ่มปล่อยโหลดเลยนะอย่าบอดตัดนี่เอาใหม่ นี่ 1,000 วัตต์ เริ่มจับเวลา โอเคนี่นะครับโหลด 1,000 วัตต์เหมือนเดิมนะแรงดันเหมือนเดิมกระแสเหมือนเดิมเอาพุตก็ขึ้นไม่เพี้ยนปกติ โอเค มาดูอุณหภูมิกัน เอ๊ะทำไมตัวนี้ร้อนก่อนเพื่อนตลอดเลย รู้สึกว่ารอบนี้เหมือนจะขึ้นเร็วกว่าเดิม 50 องศาเข้าไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราปล่อยให้มันเย็นแล้วนะเราแค่เปลี่ยน MOSFET นะครับ โอเคมาดูกันว่ามันจะทนได้นานกว่าเดิมไหมตัวเดิมนะครับถึง100 องศาตอน6 นาทีเราจะมาดูตัวนี้มันจะทนได้นานกว่าเดิมไหมนะ โอเค50 60 องศาไปแล้วนะ ตอนนี้ผ่านไป2 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกันนะครับ โอ้เหมือนจะขึ้นเร็วอยู่นะ70 กว่าองศาแล้ว นี่ เหมือนเบอร์นี้ ดูเหมือนจะไม่แมทหรือเปล่า70 กว่าองศาเข้าไปแล้วนะ หรือว่ามันร้อนที่จุดอื่นต้องบอกว่านอกจาก MOSFET แล้วนะครับชุดไดเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะที่จะทำให้มันร้อนช้าหรือร้อนเร็วถ้าจัดวงจรมาดีๆ IGBT หรือ MOSFET พวกเนี้ยมันจะทนกระแสหรือทนอุณหภูมิได้ดีมากกว่านี้มันจะไม่ค่อยร้อนนะครับ โอเคตอนนี้ครบ5 นาทีแล้วเรามาดูอุณหภูมิกันนี่90 องศาเข้าไปแล้วแต่มันเป็นอุณหภูมิของ ลายวงจรนะที่จริงนี่อุณหภูมิ MOSFET ตอนนี้ยังคลองอยู่ที่88 องศานะครับตัวที่ร้อนที่สุดนะ88 องศา มาดูกันตอนนี้ผ่านไป7 นาทีกว่าแล้วเกือบจะ8 นาทีแล้วนะครับอุณหภูมิตอนนี้เกือบจะ100แล้ว99 องศา 99.6 โอเค ยังไม่ร้อยยังไม่ร้อยนะนี่ยังไปต่อได้ยังไปต่อได้8 นาที ก็แสดงว่าเบอร์นี้4468 ทนอุณหภูมิได้ดีกว่า MOSFET HY4008 นะครับก็แน่นอนแหละราคาต่างกันเยอะมากเบอร์นี้ IRFP 4468 เนี่ยตัวละเป็นร้อยนะแต่4008 ตัวละไม่เกิน60นี่100 องศาแล้วโอเคครบแล้ว หยุด เดี๋ยวปิดระบบก่อน เดี๋ยวจะระเบิดนะ ก็สรุปว่า MOSFET เบอร์ IRFP 4468 ลากโหลดยาว 1,000 วัตต์ต่อเนื่อง อุณหภูมิถึง 100 องศาที่ 8 นาที 25 วินาทีนะครับ ก็ทนได้มากกว่าตัวเดิมของมัน HY4008 ได้พอสมควรเลย ตัวนั้นถึง 100 องศาที่ 6 นาทีนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาทดลองดู MOSFET ตัวนี้กัน ซึ่งตัวเนี้ยเป็น IRFP 4468 เป็นของปลอมนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอด MOSFET ตัวก่อนหน้าออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ MOSFET ตัวนี้เข้าไป เป็นของปลอมนะทำไมต้องบอกว่ามันเป็นของปลอมนะครับ นี่มาดูขนาดชิปด้านในนี่องค์ประกอบชิปด้านในเล็กนิดเดียว แล้วดูของแท้ อันนี้เป็นของแท้ที่ใส่ทดสอบก่อนหน้านี้ เห็นไหม ขนาดชิปเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับ นี่นะ เบอร์เดียวกันนะ นี่ IRFP 4468 เบอร์เดียวกัน แต่คนละเกรดอันนึงของแท้อันนึงของก๊อปแล้วทีนี้ก็จะมีบางคนถามว่าแล้วทำไมช่างซื้อของถูกมาทำไม ซื้อของปลอมมาทำไม คือว่าเวลาเราสั่งซื้ออะไรแต่ละล็อตแต่ละที ผมก็จะมักสั่งร้านอื่นๆ สั่งร้านใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ เบอร์เดียวกัน เราก็จะสั่งมาหลายๆร้าน แล้วก็คัดร้านที่เป็นของแท้ แล้วให้ราคาดีที่สุด เราก็จะสั่งร้านนั้น แต่อันไหนที่มันไม่ใช่ของแท้ อย่างแบบนี้เราคิดว่ามันไม่ใช่ของแท้ เราก็จะไม่ได้เก็บไว้ใช้งานนะครับ เราก็จะเอาไปชั่งโลขายหรือทุบทิ้งไปเลย เราก็จะคัดแต่ที่เป็นของแท้เท่านั้น โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ MOSFET กลับเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ต่อวงจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะใช้งานได้ไหม และก็มันจะร้อนเร็วไหม ตอนนี้ ป้อนไฟเข้าแล้วเปิดเครื่องปุ๊บ นี่ต้องบอกว่า MOSFET ของปลอมเนี่ย มันก็ทำงานได้เหมือนกัน มีไฟออกได้เหมือนกัน แต่มาดูคุณภาพของมันนะครับ เราจะป้อนโหลดเข้าปุ๊บ บอร์ดตัด เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ ฟึบ เริ่มจับเวลา นี่เริ่มแล้ว นี่เริ่มมีอุณหภูมิขึ้นมาบ้างแล้ว เหมือนจะขึ้นเร็วอยู่นะ โอ้โห60 61 โอ้โห ไต่ขึ้นอย่างรวดเร็ว 66 องศาแล้ว ผ่านไป 20 วิ จะรอดไหมเนี่ย 72 แล้ว 73 โอ้โห คือมันใช้งานได้นะ จ่ายโหลด 1,000 วัตต์ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่ามันจะร้อนเร็วสักหน่อยนึง นี่ จะ 80 องศาแล้ว 80 ยังไม่ครบนาทีเลย 82 แล้ว นี่ คลื่นก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ MOSFET ของปลอมก็ต้องบอกว่าทำงานได้แหละ แต่มันจะร้อนเร็วกว่าอย่างที่เห็นนะครับ นี่โหลดก็เท่าเดิมนะ ทุกอย่างเท่าเดิม องค์ประกอบทุกอย่างเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ MOSFET โอ้ย 91 องศาเข้าไปแล้ว โอ้ร้อนจีเลย ถือว่าร้อนมาก 95เราดูดิมันจะทนได้ถึง100องศาไหมก่อนที่มันจะระเบิด 98 อันนี้ take เดียวเลยนะครับไม่ต้องตัดหลาย take นะรอบนี้ แค่นาทีครึ่ง ก็เกือบ100แล้วอุ้ย100เข้าไปแล้วโอเคหยุด โอเค ก็จบเร็วหน่อยนะครับจบเร็วกว่าที่คิดนี่ นาที40วิ อุณหภูมิ MOSFET ขึ้นไป100องศาก็ จะเห็นได้กันอย่างชัดเจนว่า MOSFET ของปลอมทำไมผมถึงซีเรียสนักซีเรียสหนาว่า MOSFET ของปลอมผมไม่ใช้ก็นี่แหละนะ บางคนก็บอกว่า มันใช้งานได้เหมือนกันนี่มันใช้งานไม่ได้นะมันใช้ได้แต่มันใช้ไม่ได้อ่ะงงไหมนี่มันทำงานได้แต่มันใช้ไม่ได้ความร้อนขึ้นเร็วมากร้อนจีเลยเปิดโหลด1,000 วัตต์แค่1นาที40วิเนี่ยร้อนเป็น100องศาไม่ต้องห่วงถ้าโหลดเป็น 3-4 พันวัตต์ระเบิดตูมตามแน่นอนไม่รอดนะครับถึงจะมีพัดลมระบายช่วยก็ไม่ทันเพราะว่าอุณหภูมิขึ้นเร็วมากโอเคอันนี้ก็เป็นการทดลองสนุกๆเล็กน้อยแต่น่าจะมีสาระพอสมควรนะครับใครอยากจะประกอบอินเวอร์เตอร์สักประมาณ 400-500 วัตต์ใช้บอร์ดแค่นี้เหลือๆเลยติดพัดลมให้หน่อยก็เพียงพอนะครับอย่างที่เห็นตอนทดสอบไปแล้ว MOSFET เบอร์เดิมนี่ MOSFET เบอร์เดิมเขาจะใส่เป็น HY4008 ก็อย่างที่เห็นก็สามารถทำงานได้กว่าจะถึง100องศาใช้เวลาถึง6นาทีเพราะฉะนั้นแล้วซื้อบอร์ดตัวนี้มาก็ไม่ต้องโมแล้วไม่ต้องเปลี่ยน MOSFET ก็ได้ใช้เบอร์เดิมเขาเนี่ยแหละ4008 ก็ใช้งานได้เหมือนกันแนะนำว่าไม่เกิน 1,000 วัตต์หรือถ้าให้เหมาะสมก็ ประมาณ 500 วัตต์กำลังดีบอร์ดแค่นี้นะครับระบบ 24 โวลต์ยังพอได้อยู่ 500 วัตต์ถ้า 12 โวลต์เนี่ยประมาณ 300 วัตต์น่าจะได้เพราะว่ายิ่งแรงดันต่ำกระแสในระบบมันจะยิ่งทำงานสูงเพราะฉะนั้นความร้อนก็จะเร็วมากขึ้นแต่ถ้า ใช้งานเป็นระบบ 48 เนี่ยเอาไปขับหม้อแปลง 48 โวลต์เนี่ยสามารถทำกำลังวัตต์ได้ถึง 1,000 วัตต์แบบสบายๆโดยที่น่าจะอาจจะต้องมีพัดลมช่วยสักหน่อยหนึ่งสำหรับอะไรเบอร์เดิมนะ เดี๋ยวรอบหน้าผมอาจจะหา MOSFET เบอร์อื่นที่อาจจะทนกระแสได้มากกว่าเบอร์นี้ซะอีกนี่นะครับ IRFP 4468 เดี๋ยวผมจะหาเบอร์ที่มันทนกระแสได้สูงกว่านี้มาทดลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็เป็นการทดลองสนุกๆแต่มีสาระก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ